ตรุษจีนมหามงคล ดลบันดาลความรุ่งเรือง ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กราบไหว้ขอพรหลวงพ่อโต ถวายละครแก้บน ชมงิ้ว ถวายบ้วนเซียน วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบเก้านาที ร่วมกันหล่อหลวงพ่อโตหน้าตัก แปดสิบเอ็ด นิ้ว เท่าองค์จริง เพื่อนำไปประดิษฐานณอุทยานรุกขชาติหลวงพ่อโต ณ วัดหลักสี่ราชสโมสร ตำบลยกระบัด อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร ทำบุญเททองหล่อหลวงพ่อโตหน้าตัก แปดสิบเอ็ด นิ้ว เพื่อนำไปประดิษฐาน ณ อุทยานรุกขชาติหลวงพ่อโต ทองก้อนใหญ่ หนึ่งพัน บาท ทองก้อนกลาง ห้าร้อย บาท ทองก้อนเล็ก หนึ่งร้อย บาท แผ่นทองตามกำลังศรัทธา ร่วมทำบุญออนไลน์ผ่านบัญชีธนาคาร กรุงไทย หมายเลขบัญชี เจ็ดสี่ห้า หนึ่ง ศูนย์ศูนย์เจ็ด สามแปด สาม และธนาคารกรุงเทพ สองแปดหนึ่ง ศูนย์ สองสามสาม สองเก้า เก้า ชื่อบัญชีวัดหลักสี่ราชสโมสร ในโอกาสนี้พระเดชพระคุณพระมงคลพัฒนาภรณ์ เจ้าคุณดิเรก เจ้าวาดวัดหลักสี่ราชสโมสร กล่าวว่า หลวงพ่อโตเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ปางชนะมาร อานิสงส์การหล่อหลวงพ่อโตให้พุทธศาสนิกชนได้กราบไหว้ ใครไหว้หลวงพ่อโตที่เราหล่อคนหนึ่งเราก็ได้บุญครั้งหนึ่ง ไหว้สิบคนร้อยคนเราได้บุญสิบครั้งร้อยครั้ง ไหว้วันไหนเราได้บุญวันนั้น ไหว้ทุกวันทุกเดือนทุกปี เราได้บุญทุกวันทุกเดือนทุกปี เป็นบุญสะสมไม่รู้จบไม่มีกำหนด สาธุ